ไปดูเศรษฐกิจปากท้องสักหน่อย ผมก็ไม่คาดคิดจริงๆก็พูดไปไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ตี 5ที่ผ่านมาก็เป็นการขึ้นราคากลุ่มเบนซิน2วันติดต่อกันเลยนะ
ขึ้นล่าสุดนี้ 40 สตางค์ต่อลิตรนะคะ กลุ่มเบนซินโซฮอล์นี่ค่ะ
นี่2วันเลย2วันติด แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีท่านผู้ชมที่เคารพต่อให้ถึง20 กันยายนเบนซินก็ไม่ได้ลดนะ
ใช่รถดีเซล
หรือเขาจะไปควบคุมค่าการตลาดให้กลับมาไม่เกิน2บาทตอนนี้ประมาณ2บาทกว่าเกือบ3บาท
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นผลมาจากตลาดโลกอันนี้ต้องเข้าใจกันแล้วก็ปรากฏว่ายังปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตของเมื่อวานนี้ค่ะทะลุ 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปแล้วนะคะปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 61 เซนต์หรือคิดเป็น 0.7% ค่ะมาปิดที่ 90.77 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่วน Brent เพิ่มขึ้น 23 เซนต์หรือคิดเป็น 0.3% ปิดไปที่ 93.93 ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นรายสัปดาห์นี้ปรับตัวสูงสุดในรอบ 10 เดือนเลย
สูงสุดในรอบ10 เดือน ก่อนหน้าตอนที่หาเสียงกันตอนนั้นประมาณ70 กว่า
อันนี้ 90 แล้วค่ะเวสต์เท็กซัส
90 กว่าแล้วตอนนี้สูงสุดในรอบ10 เดือน มาในจังหวะขาขึ้นของน้ำมันซะด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องตามกันดูต่อนะตกลงแก๊สหุงต้ม ตรึงราคาอีก3 เดือนถึงสิ้นปีนะ
ถึงสิ้นปีค่ะก็อยู่ที่423 บาทต่อถัง 15 กิโลเหมือนเดิม
มาตรการเรื่องกรณีค่าไฟก็ดี แก๊สก็ดีหรือจะเป็นกรณีน้ำมันดีเซลก็ดีเป็นมาตรการเฉพาะหน้า
ค่ะ
ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
หลายคนรอคอยมาตรการที่จะเป็นการปรับโครงสร้าง
โครงสร้างทั้งหมด
ซึ่งจะทำยังไงอันนี้รอดูรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวง